สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องช้างพังคำคูณนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้ก็พาคำคูณมาปล่อยป่านะคะ ตั้งแต่เช้าๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ได้ปิดไลฟ์เลยนะ ให้คำคูณได้เดินเล่นนะคะ วันนี้ได้เดินเล่น อย่างสนุกสนานเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ ปล่อยให้คำคูณเดินป่าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ หน้าตาสดใสนะคะ ชอบเลาะนะคำคูณ เดินไปแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้ก็กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่ท่านแวะมาเมตตาเปิดและปิดร้านให้คำคูณได้เดินเล่นผ่อนคลายด้วยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ใจดีของเราด้วยนะคะ นี่ไปแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า องครักษ์นะ อ้าว นี่น้ององุ่นด้วยนะคะ <laughs> องุ่นจะไปใกล้พี่คำคูณนะลูก องุ่นมานี่ลูกมา ไปแล้วนะคะนุ่น คำคูณก็จะชอบทานหญ้าแบบธรรมชาตินะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เดินไปเลยนะคะ ไปไหนเนาะคำคูณลูก ก็ตอนนี้มารับคำคูณนะคะ กลับบ้านนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ มาลูกมา ไปกลับบ้านปะ ก็มารับคำคูณกลับบ้านด้วยนะ ก็เย็นแล้วนะ อาจจะได้กลับบ้านนะ องครักษ์ของเราก็มาด้วยตลอดเลย น้ององุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า น้ององุ่นของเรานะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องช้างพังคำคูณด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้ก็พาคำคูณมาเปลี่ยนบรรยากาศในป่านะ คำคูณก็ชอบมากๆเลยนะ ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะ รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่ เดี๋ยวจะพาคำคูณกลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> โอ้ย วันนี้เป็นช้างป่านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าดูนะคะ จะกลับบ้านแล้วนะ คำคูณก็อยู่ในป่ามาหลายชั่วโมงเลยนะคะ ปล่อยให้เดินเล่นตามสบายใจนะ ดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็นะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ